สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันขอกราบเรียนทุกๆคนว่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะเพราะเราจะต้องอดใช้ความอดทนเป็นอย่างยิ่ง กับความสถุนของคนในนานรกนั้นนะคะของไอ้พวกข้างไข่ข้างแคมที่หวังแต่คอนเทนต์หยาบคายสถุนมากค่ะ อดทนกันหน่อยค่ะ
โอ้ดิอ๋อคนเดียวให้ข่อยมาเศร้าอีเด้อเออก็เลยสิอยากมาบอกว่าจิตบ่มีปัญญาครับผมบ่มีปัญญาซื้อกินครับผมแต่สิหากินซุมื้อนี่ก็ยากอยู่ครับผมแต่กาแฟตะพ่นข่อยก็ยังได้เซ็น
<laughs> ไปซื้อลิขสิทธิ์ยังไงครับ
ส่วนสิไปหาซื้อลิกินซี่หาซื้อเบียร์เนาะคือผู้ใดสิไปกล้า เออบ่มีเงินกินเนาะยายเนาะ
พ่อใหญ่ ปันนั่นที่พ่อใหญ่พ่อให้ยืมเอา
<laughs> เอาเขามาคอยยืมนะยาย
เออใครให้ยืม
โอ้แล้วว่าเฮาเมาแล้วเว้าไปทั่วไปที่บ่ทันว่า
เออ
โอ้บ่มีปัญญากินลิเจนซี่ก็เพิ่นดอกแม่ <laughs> ได้ยินข่าวว่ากินกับบัวซุมื้อบ่แม่กับพรรษากับบ่เว้นโอ้ตายตายดำแมวซะเนาะ <laughs> ว่าไอ้วิวเอ้ยหามเอ้ยกำลังว่าอยู่กำลังสิมาบอกกันเดี๋ยวบอกว่าอันแม่บอกว่านะแม่บอกว่าจิตเมาแล้วเว้าไปทั่วว่าซั่นว่าบ่มีปัญญาดอกแม่บ่มีปัญญากินลิเจนซี่คือแม่ดอก
อืม
เออ
แม่นี่แม่ไหน
แม่สแต็กลิเจนซี่ซุมื้อทั้งน้ำแข็งทั้งโซดา จิตบ่มีปัญญาซื้อดอกย่างหลายๆนี่อาทิตย์นึงได้กินเบียร์สักป๋องนึงกับบุญหัวชิดแล้ว
จะมีแม่ยักคน
ฮะ
แม่นอยู่บ่คือเห็นกินแบกซุมื้ออยู่ซะ
ฮะอีหยัง
คือเห็นกินแบกซุมื้ออยู่
เส้น
อ่ะฮะ
<laughs> กาแฟนะเส้น
เออแบกน้ำผึ้งนะ
เออแบ็คกาแฟไออะไรนะกาแฟแบ็คน้ำผึ้ง
แม็กน้ำผึ้ง
ยามมากก็คือแบกแบกตลอด
เออมาทำไมแบ็คแบ็คแบ็คเออ
ขากองบ่เสมอนี่ลูก
เส้นเอาหนนะกาแฟพญาพ้นหนนะ
เออมันบ่สนั่น มันก็เลยบ่สนั่น
บ่มีปัญญาครับบ่มีปัญญาเดี๋ยวบอกว่าโอ้ยชิดเมาแล้วว่าไปทัวบักคิดบักคิด บักคิดมาโลดจะสิไปบักคิด
จะเปลี่ยนซื้อแต่ตอนไหนพ่อใหญ่
มักชิดนี่ภาษาผู้ไทยแล้วมัก
ฮะ
จะเปลี่ยนซื้อแต่ยามใด
ชิดนี่
เมื่อเช้านี่
นี่โอ้เปลี่ยนบ่บอกหมู่บอกพวกเนาะ
เมื่อเช้าในบักคิดกินเราเมาแล้วว่าไปทัวมานะ
อืม
บ่มีปัญญากินครับขอบอกเด้อนะคุณแม่
คุณแม่ขอร้องบอก
คุณแม่ขอร้องนะ อยู่จื้อๆอยู่จื้อๆขายผ้าไป อย่าสิดิ้นหลายปันอันขี้กระเดือนถือขี้เท่าไหล อย่าดิ้นเยอะ เออเอาอะไรอ่ะนะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวหาเงินอยู่ร้อนเงินไม่มีเงินซื้อโซดาเหรอ ว่าผู้นั่นว่าผู้นี่เนาะโอ้ยละเงิดหลายอันเรื่องขึ้นเขานั่นคือกันนะ ผู้บ่เคยขึ้นเขาอ่ะอย่าเว้ามันสิเขาเจ้าของ นะอย่าบิดเบือนเออ เรื่องสิ่งโคตอกสิ่งโคตอนคือกัน คนบางคนนะบ่ฮู้อีโนอีเนหยังแม้กระทั่งภายในศาลในศาลก็บ่เคยเขือเข้าไปเฮ้อ
ข่อยก็บ่เคยขึ้นคือกันเด้เขาข่อยขึ้นแต่เฮา
เดี๋ยวคนที่เว้าเรื่องสิ่งโคตอนเว้าว่าข่อยขี้ตัวนะเว้าว่าข่อยขี้ตัวนะ
เอามันใหญ่นี่เนาะ
อันเอาง่ายๆคนอย่างชิดเนี่ยเอกสารทุกอันน่ะ ชิดเป็นคนถ่าย เนี่ยเอกสารอยู่ในมือชิดทุกอันบ่ว่าจะเป็นสำนวนบ่ว่าจะเป็นอีหยังบ่ว่าจะเป็นคำให้การชิดเป็นคนไปถ่ายเอกสาร
อันน่ะของข่อยอันน่ะ
เอออันนี้เอกสารเนี่ยเห็นว่าตาคุดแววๆเนี่ยตาคุดแวบๆเนี่ย
เห็นอยู่บ่ตาคุด
เอกสารเนี่ย อยู่ในมือชิด
ค่ะจริงๆประเด็นที่ดิฉันอยากจะให้ฟังแล้วก็ให้นิ่งคิดกันสักนิดหนึ่งจะอยู่ในช่วงท้ายที่นายชิดปากแปรเนี่ยอวดอ้างว่าตัวเองรู้เรื่องในศาลเพราะว่าตัวเองเป็นคนถ่ายเอกสารก็เลยได้อ่านข้อมูลรู้ข้อมูลทั้งหมดเอามาพูดเอามาทำคอนเทนต์ในการไลฟ์สดได้ เขาพูดอย่างนี้เพื่อที่จะตอบโต้สาวิตรีนะคะ ไม่รู้ว่าเขาขึ้นไลฟ์และมีการพูดถึงเรื่องซินโคตรอนอะไรยังไงกันเนี่ยนะ แล้วก็วันนี้เลยมีคนพูดถึงซินโคตรอนกันเยอะมากกระทั่งอุทัยที่ไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เลยก็ยังพูดถึงขนาดพูดที่ว่าได้ยินแว่วๆมาว่าผู้เชี่ยวชาญทางซินโคตรอนเนี่ย ถูกซักค้านถูกซักถามจนไปไม่เป็นถึงกับน้ำตาไหล ไม่รู้ว่าอันนี้มาจากในช่องการไลฟ์ของชิดหรือเปล่าแต่วันนี้มีคนพูดถึงซินโครตรอนกันเยอะนะคะคุณแม่น้องก็เลยพูดถึงบ้างเหมือนกัน จากนั้นเนี่ย นายชิดก็ออกมาตอบโต้ คุณแม่น้องคงพูดทำนองว่า คนนี้พูดไปทั่วอาจจะเมาแล้วพูดไปทั่วชิดก็เลยมาตอบโต้ว่า ไม่ได้เมานะเว้ยแต่ที่เขาพูดแต่เขารู้จริงเพราะเอกสารทุกอย่างวันที่ไปถ่ายเอกสาร ที่ไปศาลกันล่าสุดที่จำได้ไหมคะ ที่เขากลับมากกอกเพื่อจะมาเอาบัตรประชาชนของไอ้พวย กับอีเถิกแล้วก็พากันไปศาลไอ้ชิดไปด้วยอย่างที่ดิฉันบอกว่าไอ้ชิดนี่แหละจะไปเป็นขี้ข้าตีลงตีนศาลให้จะเป็นคนจัดการให้ ไอ้ชิดวันนี้มันก็มาอวดชัดเจนแล้วว่ามันรู้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นคนถ่ายเอกสารเผลอๆไอ้เวนนี่ถ่ายไว้2ชุดด้วยค่ะเก็บไว้อ่านไว้ทำคอนเทนต์น่ากลัวนะคะน่ากลัวว่าทำไมฝั่งจำเลยถึงปล่อยข้อมูลอย่างนั้นให้ยูทูบเบอร์เอาออกมานั่งทำคอนเทนต์หาแดกกัน มันเป็นเรื่องที่ดิฉันงงมากเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ให้ขี้ข้ามานั่งอวดว่ากูรู้เรื่องในศาลทั้งหมดเพราะกูนี่แหละเป็นคนถ่ายเอกสารกูมีนี่อยู่ในมือ ให้เหน่งเอาออกมาพูดยังไม่พอตอนนี้ไอชิดได้ถ่ายเอกสารแล้วไม่รู้ไอ้เฮี้ยนี่ทำสำเนาไว้อีกหรือเปล่านะคะ อันนี้เราไม่รู้นะคะว่ามันถ่ายกี่ชุด ถ้าเขาทำสำเนาไว้ล่ะ อันนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตนะคะเขาก็จะได้ อะไรสำคัญสำคัญไว้ทำคอนเทนต์ไว้เอามาพูด นี่แหละค่ะดิฉันมองว่าการทำงานของทางฝั่งจำเลยเนี่ยมันไม่ชอบมาพากล ทำไมปล่อยข้อมูลให้ยูทูบเบอร์กระจอกกระจอกขี้ข้าสัวๆมานั่งพูดนั่งอวดว่ากูรู้ข้อมูลในศาลนะเว้ยไอ้ที่กูพูดมันเป็นเรื่องจริง เอามาพูดได้ยังไงคะ เอามาพูดได้ยังไง แล้วทำไมต้องปล่อยให้พวกนี้มาพูดเพื่อเขย่าขวัญใครหรือ ชิดซึ่งเป็นคนนอกไม่ใช่คนกกอก เพิ่งเข้ามาเกาะเป็นเห็บหมาอยู่ที่นั่นตอนมีคดีเพื่อที่จะทำมาหาแดก แต่มาอวดเก่ง รู้ดีกับคนในพื้นที่เรื่องภูเหล็กไฟ น่าแปลกนะคะ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นในนานั้นทุกคนออกมานั่งด่าสาวิตรีได้ ซิแตกรีเจนซี่ ทุกคนออกมานั่งฟาดนั่งด่าสาวิตรีได้กลางวันแสกๆแต่ก่อนมีห้ามฟาดห้ามนั่นห้ามนี่ ตอนนี้พอคดีจบแล้ว สืบเสร็จแล้ว ให้ออกมาฟาดกันได้ แปลกมาก แล้วตัวเองสั่งสาวิตรีว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกัน อย่ามาพูดถึงฉัน เขาพูดถึงเรื่องคดีของลูกเขา ไม่พูดถึงคุณไม่ได้หรอกเพราะคุณเป็นจำเลยในคดีนี้ แล้วไม่แน่ในอนาคตนะคะไอ้พวยมึงอาจจะผันตัวเป็นฆาตกรได้ดังนั้นถ้าเขาพูดถึงเรื่องคดีมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เกี่ยวข้องกับตัวมึงและเมียมึง ในส่วนของชิด ในคลิปตอนต้นเนี่ย ดิฉันมองว่าหยาบคายค่ะ ดิฉันมองว่าหยาบคาย มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นแต่ก่อนตอนที่คดีมันยังไม่เริ่มต้นทุกคนก็ด่าสาวิตรีคนฝั่งที่อวยชัยพลก็ด่าสาวิตรีเอาสาวิตรีไปด่าสารพัดสารเพ เอาไปกล่าวหาว่าค้ายาเสพติดจนลูกตายอย่างสารพัดสารเพ ตอนนี้ยูทูบเบอร์บ้านๆเริ่มด่าสาวิตรีกันได้แล้วทุกคน สืบเสร็จแล้วด่าได้ใช่ไหม ระวังนะคะ ระวังว่าพวกคุณ ลุงของคุณยังอยู่ใน ฐานะของ ประกันตัวอยู่นะคะ ถ้าพวกคุณหยาบหยามหยาบคายกับสาวิตรีจนเกินไปผลเสียมันอาจจะเกิดขึ้นกับชัยพลนะ ผลเสียมันอาจจะเกิดขึ้นกับชัยพลและสมพร ไอ้ที่สมพรออกมานั่งพูดหนูเลวหนูดีอะไรนั่นน่ะระวังนะแล้วคุณที่รับมุกออกมาไอ้ซองขาว5 ซองซองละ 5,000 ระวังนะคะ ทำไมคุณถึงกล้า เอานิทานเอาเรื่องแบบนี้มาพูดถามหน่อย ออกมาอวดด้วยว่ากูเป็นคนถ่ายเอกสารกูรู้หมดเรื่องใน ห้องพิจารณาคดี ถามว่าสมควรไหม เบิ้มทำอะไรอยู่สงกาทำอะไรอยู่ คนฝั่งคุณ กำลังอวดว่าทุกคนมีข้อมูลในศาล พร้อมจะพูดพร้อมจะเปิดเผย อุทัยออกมาอวดว่ามีเสียงแว่วมาว่าผู้เชี่ยวชาญไปไม่เป็นถึงขั้นร้องไห้ มันเกิดอะไรขึ้นในคดีนี้ ทำไมคนนอกที่ไม่ได้เข้าไปนั่งในศาลรู้ดีชิบหาย นี่คือความน่ากลัวที่ดิฉันบอกค่ะของคดีนี้ ไม่ใช่เรื่องอื่นใดเลยเรื่องคนนอกที่แอบอ้างว่ารู้จักตรงนั้นรู้จักตรงนี้แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไอ้คนที่เอาให้คนนอกไปอวดอ้างว่ารู้ มันคือไอ้คนในเอง มันคือทีมงานไอ้คนในของฝั่งจำเลย ที่เอาเรื่องนี้ออกไปแล้วก็วางงานให้มึงพูดเรื่องนั้นมึงพูดเรื่องนี้มึงพูดเรื่องนั้น ตรงนี้ล่ะค่ะน่ากลัว เรื่องนี้ไม่ได้ใช้เงินซื้อ เพราะคนที่รับงานทำเรื่องนี้สิ่งที่เขาได้ก็คือเขาได้คอนเทนต์เมื่อได้คอนเทนต์ก็คือได้เงิน ด่าเข้าไปค่ะด่าสาวิตรีเข้าไปด่าเข้าไป เดี๋ยว31 ตุลาพวกคุณจะเข่าทรุด